อ่ะโอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งแบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์กล้องนะครับสำหรับใส่ dslr กล้อง Canon Nikon หรือกล้อง Full Frame อะไรได้หมดนะครับ ที่มีแจ็คไมค์นะ อันนี้ใส่ SmartPhone ก็ได้นะครับ ผมลองใช้กับมือถือแล้วก็เสียงใช้งานได้ดีเลยนะครับผม เป็นไมค์ของ Nikon นะครับผมรุ่น ME วัน นะครับ ตัวนี้ราคามือหนึ่งน่าประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ มีใบเสร็จมีอะไรให้ครบนะ เครื่องตัวนี้ใช้งานน้อยมาก ผมขายให้ราคาเบาๆนะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถูกไปครึ่งนึงแต่สภาพเหมือนมือหนึ่งเลย เนี่ยนี่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมตัวนี้นะ เอาไปใช้งานคุ้มๆครับ เป็นไมค์กล้องนะครับ ใช้งานได้หมดเลย SmartPhone กล้อง dslr กล้อง Mirrorless ที่มีที่มีแจ็คต่อสายไมค์นะครับ ต้องมีแจ็คต่อสายไมค์นะ ไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ขายให้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มีครบกล่องนะ มีถุงผ้า มีอะไรครบครับนี่ ถุงผ้ากล่องอะไรมีครบครับ มีใบเสร็จด้วยนะครับ เนี่ย ใบเสร็จซื้อมาก็ สี่พัน กว่าบาท มีให้ครบครับ ใบเสร็จก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม ผมลองเทแล้วนะ อันนี้มีกันเสียง มีให้ครบยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะครับ ใช้งานได้ครับ ราคาเบาๆ สองพัน กว่าบาท อัดวิดีโอเสียงดีมากตัวนี้ แนะนำเลยครับ ราคาเบาๆนะ ไม่ต้องไปซื้อตัวเป็นหมื่นนะครับ ตัวนี้จบเลย วัสดุดี ตรงนี้เป็นเหมือนอลูมิเนียมครับ เนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะ มันจะทนนะ มันจะดีมาก ตรงนี้ก็ปรับเสียงได้นะครับเนี่ย นี่ครับ ปรับได้ โอเค ใครสนใจก็ทักมาได้ครับที่เพจนิยมมือสองนะ ไมค์กล้อง ME วัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ขอบคุณมากครับ